ฮัลโหล What's up guy อยู่กับผม จี เอ็กซ์ Bon Ball ครับ คุณจะเชื่อไหมครับว่านี่คือเกมมือถือ ซึ่งยังไม่มีการหมุนจอเข้ามาช่วยเล่นในเกมนะครับ เกมจะใช้แบบควบคุมแบบมือซ้ายบังคับทิศทาง การหมุนทั้งหมดคือ การหมุนเครื่องบินนะครับ ซึ่งสามารถใช้หลบ missile ได้ด้วย และก็ใช้ในการบังคับส่วนมาก การเลี้ยวก็คือเป็นการบ่งบอกองศา และแน่นอนมีการกลับเครื่องบิน เพื่อหลบเลี่ยงศัตรูด้วยนะครับ อ๋อแต่การจะหมุนแบบนั้นก็คือเราต้องเป็นเพดานปกติใช่ไหม หรืออาจจะไม่ได้ <laughs> ช่างมันเถอะ โอเค ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผม จี เอ็กซ์ Bon Ball นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Jet Fight Jet Fighter นะครับ เป็นเครื่องบินเกมเครื่องบินจู่โจมนะครับ ใส่กันนะฮะ ตอนนี้จะมีสอง สองโหมดด้วยกันที่เล่นหลักๆ คือ Dog Fight แล้วก็ Team Fight นะครับ Duo ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ Duo ยังไม่รู้ว่าไปเล่นยังไง เดี๋ยวถ้าเล่นแล้วรู้ว่ามันเล่นยังไงจะมาบอกอีกที รู้สึกภาพจะเป็นอิสระในการเล่นอย่างมากนะครับ จะใช้มือซ้ายในการบังคับทิศทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าหมุนรอบตัวเครื่องบินนั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มอะไรเอ่ยตรงด้านซ้ายบนนะครับ จะใช้สำหรับการหลบ missile หรือว่าการพลิกเครื่องบินกลับหัวนั่นเองนะครับ เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินล็อกเป้าหรือตามศัตรู ที่คุณเห็นปุ่มด้านนี้เลื่อนอยู่นี่คือปุ่มทิศทางบอกหมดว่ารอบตัวเครื่องบินเรามีศัตรูอะไรบ้าง หรือว่ามีอะไรอยู่ในพื้นผิวบ้างนะครับ หน้าจอจะบอกทิศทางแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ว่ามีอะไรแบบละเอียดยิบยับอะว่าเรามีเครื่องอาวุธอะไรบ้างนะครับ ที่ติดมาบ้างนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ติด เอ็ม เค แปดสี่ มา เอ จี เอ็ม ไม่ได้ติดนะครับ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ไม่ได้ติด ติดแต่ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี เป็น missile Air to Air นะครับ และนี่เป็นเครื่องบิน F สิบหก ที่ไทยใช้จู่โจมเขมรนั่นเองนะครับยาภาพโคตรสวยเลย ภาพสวยมากครับคุณ อ่า แล้วเกมนี้มีแรง G แบบถ้าคุณปรับต่ำแบบเลี้ยวแบบหักมุมมาก สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะมืดบอดนะ ไม่สามารถเห็นอะไรในแผนที่ได้จนกว่าจะกลับมาขับเครื่องบินในสถานะปกติอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ที่ผมเปิดให้คุณดูเล่นๆนี่คืออิสระในการบินนะครับของเกมนี้ ส่วนปืนเกตลิงนี่คือยิงได้สะใจมากครับ ยิงกันมาเมามันเลย ใช้เมฆเพื่อหลบศัตรูได้นะครับ แล้วก็การบินแบบนี้คือการบินผาดโผนที่ผมโคตรชอบ และแน่นอนหลายคนอาจจะหลงฟ้านะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ยังสามารถใช้ After Burner ด้านขวา เพื่อพุ่งไปข้างหน้า โอ้โห แล้วดูการพุ่ง After Burner อย่างสวย การพุ่งมองเลยอย่างสวยมากนะครับ คุณดูสิ หมดแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะฮะ แล้วก็มีชะลอเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ไปข้างหน้านะครับ ชะลอเครื่องยนต์ใช้ในสำหรับการเลี้ยวเพื่อโจมตีศัตรูนะครับ เดินเครื่องก็คือไปข้างหน้าก็ไปต่อได้เลย ปุ่มขวานั่นเองนะครับ ที่อยู่ตรงใบพัดนะ อันนั้นคือเดินเครื่องกับถอยหลัง แล้วก็กดปุ่ม after burner เพื่อพุ่งไปต่อ เพื่อหลบ missile นะครับ ใครใช้หลบ missile ก็อย่างผมฟุบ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 นี่สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็หายเข้ากลีบเมฆอย่างที่ใครหลายคนเคยทำนั่นเองนะครับ วู้โคตรอิสระในการเล่นเลยนะ แล้วก็จะมีการกด flare เกิดขึ้นนะครับ เพื่อหลบ missile ศัตรูนะฮะ อันนี้ไว้ใช้กรณีหลบ missile ศัตรูนะฮะ เอาละเราอิสระในการบินมามากแล้ว แนะนำกันมากแล้ว เราไปดู gameplay กันดีกว่า แน่ๆนี่คือหน้าล็อบบี้ของเกม Modern Jet Fight เดี๋ยวค่อยมาอธิบายครับ เราไป gameplay แบบ team fight ห้าห้า กันก่อนเลยดีกว่า ผมจัด F สิบหก จัดเต็มไปนะฮะ player ออนไลน์หนึ่งคนครับ คือผมนั่นเองไม่มีใครออนไลน์ต่อนะฮะ เซิร์ฟ ยู เอส ผม cancel ไหมฮะ ผมอยากกดเจอคนมีไหม ไม่มีครับ กดไปก่อนก่อนจะเจอคนฮะ เรามุดไปอเมริกานะ โอเค ไม่มีไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองเล่นไปก่อน ด้านซ้ายจะบอกนะครับว่าเราพิกัด status เชื่อมต่อที่ไหน Region นะครับ หรือว่า Region นะครับ ก็คือ ยู เอส นะครับ Player ออนไลน์หนึ่งคนนะครับ Battle ออนไลน์ศูนย์นะฮะ ซึ่งหมายความว่าเกมตอนนี้มีเราเล่นอยู่คนเดียวนั่นเองสำหรับการเชื่อมต่อมีการรอรอคนอื่นเชื่อมต่อหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็มีการเล่นสิบนาที ฝั่งละห้าห้าครับ ตรงนี้จะมี object ตามพื้นดินนะครับ เป็น object ที่ใช้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ Landing Craft Ability เติมเชื้อเพลิงเหรอ เราเห็นเครื่องบินศัตรูแล้วครับ ข้างหน้า เปลี่ยนเป้าหมายครับ มันหายเขากลีบเมฆว่ะ สั่นล็อกไม่ได้ ล็อกแล้ว เจอเจอเจอ โอ้โดนหนึ่งดอกครับ โอ้ผมโดนสองดอกแตกเลย จะโชว์ให้เพื่อนๆดูซะหน่อย คิดเลย อันนี้คือเขาทำอะไร โอ้เขาลงไปโจมตีเรือในน้ำก่อนครับ โอ้โห เป็นไง อลังการงานสร้าง คือเพื่อนเราชิวจัดอ่ะ เขายกพลขึ้นบกเราไปโจมตีเขาก่อนฮะ แล้วก็แตกครับ ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆ อ๋อ นี่คือหน้าสรุปนะครับ ดีเทลให้ดูนะครับ ละเอียดชัดเจนนะครับ มีแต้มคะแนน มีเครดิตบอกนะครับ เครดิตก็คือเงินนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้นะครับ เป็นรูปไขว้กันก็คือจะบอกว่าเราทำ damage เท่าไหร่บ้างนะครับ จากอาวุธอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ จะเป็นในเรื่องของ ศัตรูโดนเรายิงเท่าไหร่ เรายิงศัตรูไปเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละ ประมาณนี้แหละ ขออนุญาตไปอีกทีฮะ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้เราบินตรงไปนะครับ เราจะไม่บินตรงนะครับ เราจะหายเข้ากลีบเมฆนะครับ อ๋อ ถ้าเราเล่นอย่างนี้ก็คือหนีเหรอ โอเค เราเห็นศัตรูแล้ว เปลี่ยนเป้าหมายเป็น เปลี่ยน เป็นโจมตีครับ ล็อกเป้า ยิง สองนัดล้วนๆ โดนไหม เรียบร้อย แตกหนึ่ง มีศัตรูอีกหนึ่งครับ เอฟ แปดหก ล็อก เฮ้ย หล่นน้ำแล้ว หายไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นู่นครับ โอ้ยมองไม่เห็น โอ้ผมโดนมันล่อตูดอยู่ว่ะ จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมสอง จะเอาให้ได้ใช่ไหมสอง อันนี้มันเหลือมาลำเดียวครับ หาไม่เจอ เจอแล้ว เอฟ แปดหก เล็งแบบเนียนๆเข้าไป ถึงไหมเรียบร้อยครับ target สวยงาม เป็นไง โธ่เล่นดีๆก็เล่นได้ <laughs> โคตรเจ๋งฮะ เราไปดูกันครับ โอ้โห รับแต้มเครดิตเต็มๆเลย ทำลายไปสามลำนะครับ แล้วก็แตกไปสองลำโดยที่เราไม่ทำลายนะฮะ ด่าน Ocean นะครับ เป็นไง นี่แค่ gameplay นะครับ ถ้าเปิดจริงจะขนาดไหน ถ้าเล่นด้วยกันแบบคงจะหมั่นไส้กันน่าดูนะฮะ นี่คือ เอฟ สิบหก นะครับ เมื่อจัดเต็มรูปแบบเราจะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งถ้าผมอัดในแอปเนี่ย ตอนนี้ผมอัดในแอป TokTok นะครับ มันอาจจะไม่ชัดนะ ไม่ได้อัดผ่าน โอ บี เอส นะครับ ก็เลยไม่ชัดนะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นล็อบบี้ของเขานะครับ จะระบุชัดเจนว่าเราใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก Gen สี่ นะ Battle Rate อยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ยิ่งเล่นเยอะก็ยิ่งหาคู่ศัตรูนะฮะ ตาม Battle Rate ของเรานะครับ แล้วก็ซ้ายบนนะครับ บอก stat นะครับ ของเราตามปกติ ขวาจะบอกเงินนะครับ แล้วก็ของต่างๆที่จะต้องซื้อนะฮะ ก็มีการแลกเงิน การซื้อของเพื่อคูณผ่าน quest แล้วก็เพิ่มเงินเพิ่มทองเพิ่ม flare นั่นเอง แล้วก็มี buy premium นะครับ พรีเมียมให้อะไรบ้าง พรีเมียมให้ Legendary Pilot License คืออันไหนก็ไม่รู้นะฮะ สามสิบ day นะครับ เสร็จแล้วในโหมดอย่างที่ผมบอกไปนะ โหมดจะมีทั้งหมดตอนนี้ มีทั้งหมด หก โหมด แต่ Tutorial ไม่นับแล้วกัน นับ ห้า โหมดนะครับ มี Free Flight ก็คือบินเล่นนะครับ Dogfight ก็คือ สามสาม นะครับ Team Fight ก็คือ ห้าห้า แล้วก็ Duel Fight ก็คือ one one Test นะฮะ ก็คือไม่แน่ใจว่าจับคู่ test กันยังไงต่อ แล้วก็ Tropical Ops นี่คืออาจจะทำลาย step เป็น step หรือว่า อะไรก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับ รอคนเป็นมาบอกแล้วกันนะครับ แล้วก็มี send feedback นะครับ บอกข้อมูลข้อผิดพลาดนั่นเอง ส่วนเฟืองนะครับ จะมีระบุชัดเจนว่าเรามาจากไหน ไอ ดี อะไรอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ในกราฟิกเนี่ยจะมีให้ปรับเป็น Mobile Desktop พี ซี นะครับ แล้วแต่คนจะปรับนะครับ Battery Save นะครับ แล้วก็ เอฟ พี เอส เปิดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ผมลองปรับ Desktop พี ซี ไม่ต่างกับ Mobile เท่าไหร่ครับ Audio ครับ ปรับได้เต็มที่ครับ ผมปรับเอาเสียงออกอย่างเดียว นี่คือหน้าจอทั้งหมด แล้วก็เมื่อเติมของแล้วเนี่ยยังสามารถใส่ Active เข้าไปในตรงนี้ได้ด้วยอีกนะครับ เพื่อช่วยในการลบนั่นเอง เพิ่มเงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น เครื่องบินนะครับ มีทั้งหมด หก ลำนะครับ มี เอฟ แปดสิบหก นะครับ มี เอฟ สี่ นะครับ แล้วก็มี เอฟ สิบหก สำหรับฝั่งอเมริกานะครับ ฝั่งรัสเซียจะมี มิก สิบเจ็ด นะครับ มิก ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จะเป็น มิก ยี่สิบเก้า เกมนี้รู้สึกจะเป็น มิก ยี่สิบเก้า หรือเปล่าที่เร็วที่สุดนะครับ ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง เมื่ออัพเต็มเนาะ อันนี้ผมยังอัพไม่เต็มนะครับ ก็เลยจะเห็นว่า อ่า เอฟ สิบหก เราแม่งโคตรเทพเลย <laughs> นี่คือ เอฟ สิบหก ครับ โอ้โห บอกเลยว่าจัดเต็ม สามารถเปลี่ยนของได้ด้วยนะครับ กดตรงโมดูลนะครับ แน่นอนแหละ เครื่องบินสามารถเปลี่ยน skin ได้ นี่เป็นไง เป็น skin นะครับ หรือว่าเป็น paint skin สองแบบเนียนๆ ใส่สีทหารเข้าไปหน่อยดีกว่า หรือว่าใส่แถวอิรักเข้าไป ใส่ paint scheme ของรัสเซีย นี่ของรัสเซียไปเลยเนี่ย สวย แต่แน่นอนก็คงไม่แหละใช่ไหมล่ะ ไปเลย ต่อมาครับ พวกชุดเกราะของ missile นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อัปเดตกันด้วยด้วย แล้วก็ Machination นะครับ แปลว่าอะไรไม่ค่อยรู้ ก็คนนะครับก็เปลี่ยนได้นะ ก็เพิ่มได้นะครับ พวก body suit อะไรเงี้ย เปลี่ยนได้นะครับ ใส่สุดได้ เครื่องยนต์ Engine ก็ใส่สุดได้นะครับ After Burner ก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนตามความแรงเลยชอบแบบไหน ก็จะมีระบุชัดเจนหมด เรดาร์ครับ ปรับได้นะครับ Max Payload นะครับ สำหรับเอาไว้บรรทุกของก็ปรับได้ครับ อันนี้บรรทุก สิบเจ็ด ชิ้นนะฮะ ก็ปรับได้เลย จะบรรทุก missile กี่อันก็ได้ครับ จำแนกเอาทั้งหมด สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ อันแรกเป็น missile Air to Air นะครับ เป็น ไอ อาร์ นะครับ เอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ อันที่สองเป็น Air to Air นะครับ เป็นแบบเรดาร์นะครับ ล็อกให้เองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี เอ ไอ เอ็ม แล้วก็อันที่สามนะครับ เป็น Air to Ground นะครับ ไว้โจมตีทำ quest นะครับ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า เค เป็น missile นะครับ แล้วอันสุดท้ายครับ เป็นระเบิดครับ หยอดเป็นไข่นะฮะ หยอดทีก็รู้เรื่องนะครับ ไข่ลูกหนึ่งนะ สามร้อย damage นะครับ เอ็ม เค แปดสิบสี่ ปืนกล autogun ครับ Ballistic Computer นะครับ แล้วก็พวกกระสุน เอ พี ไอ นะครับ ระบบสูตรนะครับ ด้านหลัง แล้วก็ระบบป้องกัน flare นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ก็คือทุกอย่างในเกม Modern Jet Fighter โคตรเท่บอกเลย และแน่นอนเกมยังเป็นในช่วงทดสอบนะครับ ก็ใครอยากลงทะเบียนไปทดสอบก็สามารถเข้าไปในกลุ่ม Modern Jet Fight นะครับ เพื่อขอเข้าร่วมทดสอบกับเขาได้ เขาจะมีแบบฟอร์มให้กรอกอยู่นะครับนะสำหรับใครสงสัยตรงไหนก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้ว Bon Ball จะมาบอกอีกทีนึงนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะจะได้อธิบายกันไป ในเกมเพิ่มเพื่อนได้นะครับ มีผมเพิ่มพี่บาแล้วก็พี่บาส เอ็ม ดับเบิลยู สาม เอส Channel ไว้นะครับ ส่วน squad นะครับ สามารถ add squad ลุยกันได้นะครับ ก็คือเพิ่มเพื่อนลุยกันได้นี่เอง บอกเลยว่ามันมันอยู่นะครับ ส่วน player อื่นไม่ค่อยตอบ ไม่ค่อยมีอะไรขึ้นขึ้นหน้านะครับ อันนี้ก็คือหลักๆของเขาเลยว่ามีข้อมูลอะไรกับการอัปเดตใหม่ล่าสุดหลังจากปล่อยให้ผมได้เล่นในรอบของเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และนี่คือการรีวิวเกมใหม่ล่าสุด Modern Jet Fight ขอบคุณมากครับทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ โชคดี เจอปืนครับผม สวัสดีครับ